ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหงเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ ช่วงนี้เราอยู่กับช่วงรายการเมียหัวหน้าหากินค่ะ นี่ มาหาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เออ ผัวเลี้ยงแบบอดอดอยากอยากๆก็เลยต้องมาเก็บผักเก็บผักเก็บหญ้านี่น้ำมันนี่ล่ะผักบุ้งอันอันหลังโล่งซ้อมค่ะนี่ หลังโล่งซ้อม หลังโล่งซ้อมผักบุ้งขี่กระเทยค่ะ เก็บไปลวกนะคะ อืม <laughs> มื้อนี้ฝนตก อันพอดีคุณแม่ทางอัน สามพาวเพิ่นอันตำแจวให้ตำแจวบองให้บัดนี้ก็สาวจงอางก็เลย โอ้ย มีแจวบองแล้วไปแต่แซ่บแต่แซ่บก็เลยว่าโอ้ย ไปเก็บผักบุ้งมาลวกเบิ่งกันนะว่าซั่นว่า เก็บผักบุ้งมาลวกกับแจวบองมันก็น่าคือสิแซ่บว่าซั่นผักบุ้งขี่กระเทยค่ะผักบุ้งพี่ ยอดงามงามมึงเนี่ย หลังลงซ้อมค่ะผักบุ้งงามงามมันถึกฝน สาวจงอางก็เลยมาเก็บผักค่ะ ว่าสิมาเอาดอกแค่มันสูงโพดมันเอาบ่ได้ เออก็เลยต้องมาเก็บผักบุ้งแทน มึงแน่หัวหน้าน่ะอัน อืมเลี้ยงเมียแบบว่าอดอดอยากอยากๆเมียก็ต้องมาหาแบบว่าเก็บผักหักมี <laughs> ใครแกงหัวหน้า จงอางค่ะ นะคะ ผัวพระท่านได้ตื่นค่ะ ผัวนอนอยู่ค่ะ ผัวพระท่านตื่น อันเมียหัวหน้ามาเก็บผักจ้ามาเก็บอัน ผักบุ้งอันไปลวกค่ะ ได้เจียวบองมากก็ได้สิเก็บผักบุ้งไปลวกสะเดียพวกนี้หืมผักบุ้งงามค่ะ ผักบุ้งงามมันหนาเมียหัวหน้าโลด นี่ ผักบุ้งงามแห้ง ผักบุ้งขี่กระเทยเนาะขี่กระเทยมันไหลออกมา หลังลงซ้อมนี่แหละค่ะหาเก็บเอาเบิ่งพี่ นี่ เบิ่งนี่พี่น้อง หาอยู่หากินค่ะช่วยเหลือเจ้าของไปสะก่อนค่ะ เพราะว่าต้องประหยัดเงินไว้ มีวีแววว่าสีเคอร์ฟิวอีกรอบ นะคะ เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมือง ก็ย่ำแย่เอ่อเอ่อรุนแรงพอสมควร งานกทมพี่น้องที่ถ่ายอยู่กทมถ่ายอยู่กรุงเทพกะยกเลิกเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ยกเลิกเรียบร้อยแล้วค่ะบ่ได้ลงกทมแล้วค่ะบ่ได้ทั่วกรุงเทพแล้วค่ะ เพราะว่าสถานการณ์บ่ปกตินะคะ สถานการณ์บ้านเมืองบ่ปกติค่ะ ก็ต้องแบบว่าประหยัด เงินสิใส่แต่ละบาทแต่ละสตางค์ก็ต้องอดออม พี่น้องก็คือกันเด้อค่ะ นี่แหละค่ะโควิดรอบสองค่ะ เอิ้นว่าโควิดรอบสอง นี่ ว่าเป็นโรคภัยได้บ่นี่เกิดจาก เอ่อสถานการณ์บ้านเมืองบ่คงที่บ่ปกติเฮาก็ต้อง ประหยัดเงินประหยัดทอง เนาะพี่น้องเนาะนี่ หาเก็บผักค่ะ มาฟังสาวจงอางจมค่ะ ผู้ใดคิดฮอดจงอางแน่ ผู้ใดคิดฮอดหมอลำน้ำวีหกแน่ก็กดหัวใจกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อค่ะ กดติดตามไว้นำจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆผักบุ้งงามงาม สะออนก็สิเก็บไปหมดนี่แหละค่ะเอาไปลวกพร้อมเอาไปไว้ถ้าต้มมาม่าพร้อมนะคะก็กินแบบประหยัดประหยัดแน่จักหน่อยค่ะเพราะว่า เฮาสิกินแบบหรูหราบ่ได้เด้เข้าบ้านพักเนาะเข้าบ้านพักต้องมาสี่มื้อแหมพี่น้องเออ สี่มื้อ บ่มีเงินเด้ เงินพี่น้องให้มาหน้าเวทีผู้ละ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทก็เก็บไว้อดออมไว้ค่ะ เพราะว่าภาระหลายภาระสาวจงอางหลายเทิงค่าเทอมปริญญาโทเทิง เอ่อภาระครอบครัว หนี้สินหยังต่างๆ ก็เก็บอดออม ออมไว้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ย้านเนาะเกิดเคอร์ฟิวมาอีก เคอร์ฟิวอีกรอบสองเฮ็ดจั่งใดเอา นี่ ให้กำลังใจสุคนล่ะค่ะให้กำลังใจสุผู้สุคนค่ะ ผู้ไป อ่า เรียกร้องความยุติธรรมก็ให้กำลังใจเพิ่นค่ะ นะคะเรียกร้องความเป็นธรรมความยุติธรรม อิสรภาพกลับคืนค่ะให้กำลังใจเพิ่นค่ะให้กำลังใจทุกๆสาขาอาชีพนะพี่น้องเอ้ย บ่ว่าผู้ใดลำบากบ่ต่างกันค่ะ สาวจงอางก็ลำบากคือกันค่ะ หาเงินเลี้ยงเจ้าของเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่ ลางเทื่อก็กุ้มแน่บ่กุ้มแน่ค่ะนี่ งามงามพี่น้องผักบุ้ง ก็ยังมีบุญอยู่เนาะอืมใครอยู่ ใครอยู่อันเพิ่นบ่เอารถเพิ่นบ่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดถิ่มใครอยู่ปูบ่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดถิ่มก็ พอได้เก็บผักบุ้ง กินประทังชีวิตไปค่ะ เพราะว่าต้องขี้ถี่เด้ค่ะขี้ถี่เงิน ถามว่าเงินเออค่าโตค่าหยังเดคือบ่ไปเอามาใส่มาหยังพอค่ะใส่บ่ได้ค่ะเราต้องเก็บไว้ให้มันเป็น เป็นก้อนเป็นกองทุนเด้อเพราะว่าสิไปเอามาใส่สุรุ่ยสุร่ายบ่ได้ค่ะเกิดฉุกเฉินมากคือจังปีกายนี่โควิดมาเนาะ เออก็ยังเหลืออยู่ก็เลยเออรอดตาย ปีกายนี่คันแม่นเบิกเมิดกะสิใส่เมิดนะเพราะว่า เก็บเงินบ่อยู่ เราก็ต้องอย่าเบิกค่ะอย่าเบิกค่ะอีหยังก็กินอันนั้นไปซะก่อนเพิ่นให้อีหยังมาแฟนคลับให้อีหยังมาแฟนคลับมาหาจงอางให้อันนั้นอันนี้มาให้แนวอยู่แนวกินให้ขนมนมเนยให้แจ่วบองอีหยังมาก็กินอันนั้นไปซะก่อนล่ะค่ะ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะก็อยู่เพื่อกินคือกันล่ะค่ะแต่ว่าก็ ประหยัดเอานะคะ เดี๋ยวสิบ่รอดเดี๋ยวสิตายซะก่อนเราต้องเป็นแมวเก้าชีวิตจะต้องเป็นอ่ากิ้งก่าเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเอาพี่น้องเอาซ้ำนี่ละเออ ได้เลยเด้ที่เต็มหม้อแล้วค่ะสิไปลวกมันนี่สิไปลวก นี่แหละค่ะแนวกินสู้ลูกๆค่ะ แนวสู้ลูกๆกินบ้างไงงามบ่ งามบ่ผักบุ้ง ก่อน ยอดเหลืองเออเห่ออยู่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะฮักสุขุสุคนค่ะ